ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับฟ้าสาง ครึ้มจักหน่อย รินเป็นตาซังเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นว่ารินเป็นตาซังกับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตามที่พี่น้องแนะนำมาล่ะ ไป ไปดึงขึ้นเอาโลดแล้วเว้ย บ่ต้องหาแนวใส่ดอก ไปเลยพี่น้องผม กู้เบ็ดพี่น้องผม ยามเบ็ด EP 4 กู้ไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบอกว่าให้มาเช้า บ่าวมีก็มาเช้าแล้วเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเอาสมวกมาหาแทงว่าซั่น สิมาแทงจั่งใดปลา ถึงสิกู้เบ็ด ถึงสิแทงปลาบ่พี่น้องผม เป็นคนบ่มักหลายเกินไปบ่ เอาไปเลยพี่น้องผม เฮาสิกู้มาแต่ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เขียดยังอยู่ดีแนวนี้ อันใดบ่หลอนเฮาถิ่มพี่น้องผม บ่าวมีสิพากู้แต่ทางพุ้น ไปลุยเลยพี่น้องผม ต้องกู้คืนให้พรานทือ บ่กู้บ่ได้ ใส่มาตั้ง 4 EP แล้ว ได้บ่ได้ หมานบ่หมานอย่าว่ากันพี่น้องผม หาอยากหากินทางภาคอีสานเฮา ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาแนวนี้ ทางยโสธรพี่น้องผม ยามมื้อเช้าเป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง แต่สวยมาบ่าวมีเว้าตรงๆ ว่า นรกชัดๆ ดีๆ นี่เองพี่น้องผม มายามแต่เช้าเอามันจั่งบ่หลุดว่าซั่น เมื่อคืนบ่ได้มาเด้พี่น้อง แต่พรานทือไปใส่บึง พรานทือก็บ่ไปยามเด้กลางคืน ที่เห็นได้ปลาหลายๆ นั่น แต่เงิดคักบ่ พรานทือบ่ไปยามเด้ แต่ว่าพรานทือได้ปลา ลองสูตรพรานทือกันนะ มา บ่าวมีก็ต้องกู้พร้อม ก็ต้องพักพร้อม อยู่ไสล่ะหลังแรกของเฮาพี่น้องผม บ่แม่นถืกปลาค่อใหญ่แล้วบ่พี่น้อง ไส นี่หลังแรก เป็นจั่งใด อุ้ย ถืกปลาพี่น้องผม ถืกอีหลีพี่น้องผม นี่ <laughs> ปลามันบ่มีปลาดิพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆ ส่ำนี่ นี่ นี่ปลา มีแต่ตัวน้อยๆ ส่ำนี่ นี่ ปล่อยบ่พี่น้อง ปล่อยบ่พี่น้องผม หลังแรกก็หมานแล้วเด้อครับเด้อ หลังแรกก็หมานกันไปแล้วทีเดียวเชียวแล้วพี่น้องผม เอาจั่งใดดี ปล่อยบ่ โอ้ ตาย เบิ่งเนี่ย เบิ่งตัวปลาพี่น้องผม เอา บ่าวมีขออนุญาตปล่อยเด้อครับเด้อ มันตัวน้อยโพด ปล่อยซะ นี่พี่น้องผม เอา ตัวน้อยหลายก็ได้ แต่ว่าคันเสียบเข้ามองออกช่องตานี่บ่ตายพี่น้องผม แล้วก็ติดตลอด เอาลงไป ปล่อยไปแล้วพี่น้องผม ขออนุญาตกู้เบ็ด ขออนุญาตกู้เบ็ดพี่น้อง นี่แหล้วมองมันสิยาก บ่ได้ บ่ได้ มันต้องพักคลิปกู้ไปพร้อม เป็นจั่งใดพี่น้องผม หลังแรกก็ได้ลุ้นได้หมานแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาซ้อมเบิ่งแล้วล่ะ ปลาเป็นแนวใดเบิ่งเอา ก่อนสิไปเบิ่งหลังนั้น <coughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งหลังนี้ก่อน เป็นจั่งใดหลังนี่ โอ้ย คันบ่ตัวทอแข้งนี่บ่แม่นเด้อหลังนี่ หลอนพี่น้องผม หลอนเนาะครับเนาะ อ่ะ หลอน พักจักคราว มาเบิ่งทีเด็ดพี่น้องผม มาเบิ่งทีเด็ดบาดนี้ บ่าวมีบ่ฮู้ดอกว่ามันอยู่บ่อยู่ ยี่ <laughs> ไว้ก่อน เอา ค่อยๆ เบิ่งนำกัน ค่อยๆ เบิ่งนำกัน นี่เบ็ด แต่ว่าบ่าวมีว่าบ่อยู่แล้ว ปลาไหลบ่วะ โอ้ย เป็นแต่ตัวใหญ่แท้พี่น้อง นี่เบ็ด นี่เบ็ด โก่งมาฮอดพี้พี่น้อง โก่งมาฮอดพี้ เอา ดึงอยู่ดิพี่น้อง ดึงอยู่ ดึงอยู่พี่น้องผม ดึงอยู่ เบิ่งเบ็ดเอา พี้หม่องใส่ พี้หม่องใส่ แต่ว่าเบ็ดโง่คงนงมาพี้พี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หลุดคักหลุดเนี่ยเที่ยวพี่น้องผม หลุดคักหลุดเนี่ย หลุดคักหลุดเนี่ย พี่น้องเอ้ย หลุดคักหลุดเนี่ย <laughs> นะ โอ้ย สุดยอด หลุดพี่น้องผม หลุด หลุดคักหลุดเนี่ย นี่แหละเขาว่าเบ็ดหลุด อาจสิมาบ่ทันคือพี่น้องว่าก็เป็น หลุดพี่น้องผม อามคือติ่งอยู่อะบางหัน อู้ นกตูมไปแล้ว บ่เป็นหยัง ขออนุญาตเก็บเบ็ดพี่น้องผม อุ้ย เบ็ดผ่านถือ มองมันพี่น้อง หลุด ไม่เป็นไร ขาดสิบ่ได้เนาะ ว่านกตูมคือหลายเนี่ย จังคือบ่เข้ากรงวะ บ่ฮู้ดอกว่าใส่ใส่เนี่ยพี่น้อง เอาไป ไปกัน อุ้ย เบ็ดเกินงอเนาะพี่น้องเนาะ เกินว่าเบ็ดงอ ถืกบ่จัง ถืกบ่จัง ว่าเป็นผู้ใดก็โห่แล้วเนาะครับ ว่างั้น เป็นไผมันก็ต้องตื่นเต้นพี่น้องผม เป็นไผมันก็ต้องตื่นเต้นว่างั้น โอ้โห โอ้ อยากเห็นตัวเด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใส่ห่างใส่ไกลปานนี้บ่บ่าวมีกัน จักเสียไปไสเนี่ยเบ็ดพี่น้องผม จักเสียไปไสเนี่ยเบ็ด นี่หลังหนึ่ง เป็นจั่งใด ร้อนพี่น้องผม ร้อน เก็บเบ็ด โอ้ย หลังวังหันไป เอ๊ะ มันก็สิงอโค้งนงอยู่โลดตัวคันถืก คือหมุนคักแท้นี่ บ่ได้ใส่มา เอา เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องนี่ คือดึงจั่งซี้ คือดึงจั่งซี้ สายมาแนวนี้ ดึงออกมา ดึงออกมา หลุด โอเค หลุดพี่น้องผม ดึงออกมาหลุดเลย เบ็ดหลุดแล้ว นี่หลังหนึ่ง หลังนี้หลุด อุ้ย อุ้ย เป็นแนวนี้เลยพี่น้อง อุ้ย หลุดอีกแล้ว พรานเธอคือว่าเบ็ดรับประกัน 100 เปอร์เซ็นต์วะ พรานถือว่าเบ็ดประกัน 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง อุ้ย ก็จังสี่เลยพี่น้องผม ก็จังสี่เลย โอ้ พี่น้องว่าบ่ ด้วยความเชื่อมั่นของบ่าวมี บ่าวมีว่าสิมีโตอยู่เด้ ว่าสิมีหลังติดอยู่เด้ ต้องมีละ ต้องมีละพี่น้องผม ต้องมีหลังได้โตแน่นอนละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปลา จังหวะมันกิน มันก็สิกินคือกันแท้บ่ อุ้ย อันนี้คล้องอีก อุ้ย ถืกพี่น้องผม ถืก ถืกพี่น้องผม โอ้ย กอหญ้าพังเลย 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 ดึงขึ้นมา เออ เอา คือเป็นแนวนี้วะ คือเป็นแนวนี้วะพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย อิหยังวะ คือปลามีแต่ตัวซ้ำนี่เองบ่พี่น้องผม อิหยังวะ อิหยังวะ อิหยังมากินมันพี่น้องผมนี่ พี่น้องว่าอิหยังมากินมันนี่ นี่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย มีกระสือบ่วะ เฮ้ย ไปต่อพี่น้องผม ไปต่อไม่รอแล้วนะพี่น้องผม หลังอยู่นี่เป็นจั่งใด โง่ลงโค้งบ่ล่ะพี่น้อง มึงอย่าจื่อ โง่ไป โค้งไป โอ้ย ยังอยู่ดีสำบาย อันนี้เด้ อันนี้ฮวกตายแล้วพี่น้อง เอา จั่งเสียบ อันนี้เด้ อันนี้หลอน โอ้ แต่ว่าน้ำขุ่นพี่น้อง น้ำขุ่นพี่น้องผมนี่ น้ำขุ่นแนวนี้แสดงว่ามีโตดิ้น นี่แสดงว่ามีโตดิ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่พี่น้องผม นี่แสดงว่ามีโต มันก็สิดิ้นอยู่แนวนี้แม่นบ่ล่ะ นี่ มันสิดิ้นอยู่แนวนี้ บาดนี้มันก็สิเป็นแนวนี้ นั่น ธรรมชาติของเบ็ด เข้าใจเลยบ่าวมี หลังนี้บ่หลอน สิปล่อยพี่น้องบาดนี้ กบเฮายังอยู่ดีสำบายเนาะครับเนาะ ปลดปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ ได้เวลาปลดปล่อย ในเมื่อทนทายาทขนาดนี้ก็ต้องปล่อยไปพี่น้องผม ปล่อยพี่น้องผม เอาคือไง เออ ไปแล้ว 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 เอา ได้เบิ่งปลาตายสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย นกคือหลายแท้วะ พี่น้อง ใส่แนวว่ากับน้องมอด บ่าวมีลืมไปเลยเด้ ใส่ผีบ่แม่น ยังโง่โล่งโค้งเด้อมึง เฮ้ย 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 เสียหลังหนึ่งพี่น้อง คันแนวนี่ บ่าวมีเป็นคนมักเสียบเบ็ดมินๆ ครับ เรียบร้อยอีหลี โอ้ แม่นอยู่บ่อยู่พุ้น ไปเบิ่ง โอ้ พี่ อู้ โทษตานั่นตานี่ หลุดอีกพี่น้องผม หลุดอีกแล้ว ไป ลุย โอ้ มันก็ได้ลุ้นอยู่ตัวแล้วพี่น้อง ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายขี้เหร่ปานใดเด้ อันนี้เด้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด อุ้ย หลุด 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 หลุดลอน หลุดลอนพี่น้องผม บรรยากาศทางยโสธรพี่น้องผม ท่งไฮ่ท่งนา นกตูมก็มาหลายคักแท้ละหั่นนี่ จั่งใด อดใจได้อยู่บ่พี่น้องว่า เอา บ่ถืกก็บ่หยังนะครับเนาะ หลังแรกก็แหกหมานไปแล้ว ถืกไปแล้ว ถืกฮอดปลา มีอิหยังมากินมันบุนี่พี่น้อง เฮาก็บ่ว่ากัน หลังนี้เด้ หลังนี้เด้ หลอน บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน เก็บ ถืกบ่พี่น้องผม ถืกบ่พี่น้องผม หลังนี่ อุ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วพี่น้อง ปลามันคาบบ่คาเด้ บ่าวมีว่านี่ นี่ ปลามันคาบบ่มินแหม เอ้ย ปลามันคาบบ่เลิก โอ้ย ขออนุญาตเก็บบ่วงครับผม นี่เด้พี่น้อง อยู่ดีสำบายบ่ ร้อน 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 หลังต่อไปเลย ค้านเก็บทีเดียวเลยพี่น้องผม เอ้ย บ่มีหลังใดก้มเลย ร้อนอีก หลุดอีก นั่น คาบไป เห็นเอ็นบ่นั่น นี่ เอ็นคาบไปพุ้น พุ้น สุดยอด หลังนี้เด้พี่น้องผม อู้ อู้ ร้อน ว่าสิถืกนกจักตัวก็บ่ถืก แต่หลังนี้เด้ ร้อน ร้อนพี่น้องผม บ่มีหลังถืกจักหลังเลย เฮ้อ บ่เป็นหยังพี่น้องผม เอา บ่าวมีขออนุญาตเก็บกู้เด้อ บาดนี้ หลังนี้บ่ร้อน บ่ถืก ฮวกยังอยู่ดี ฮวกยังอยู่ดีพี่น้องนี่ นี่ แนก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 อยู่นี่ นี่ ยังอยู่ดี เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกู้ เอาพี่น้องผม ในที่สุดก็มาถึงหลังสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างจบลงด้วยดีเด้อพี่น้องเด้อ ร้อน ร้อนพี่น้องผม เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา เยียะท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ได้เบิ่งได้แยงแหน่จักหน่อยอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันใดมันพอตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่ดอก บ่าวมีมันบ่หมานเองสายนี่ จริงๆ คันพรานถือมาอีกบ่โดนดอกพี่น้องผม อีกบ่จักมื้อพรานถือมา รอให้พรานถือมาจัดการเบิ่ง อาจสิใส่เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนก็ได้ คือคันบ่าวมีหาขี้ไก่เดือนได้ บ่าวมีสิมาใส่ให้เบิ่งพี่น้องผม <sighs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เอาละเว้ย ปานนี้